เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Farmingtales ที่อยู่ใน chain แว็กนะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆโอเคนะครับเรากลับมากับ Farmingtales นะครับเกมในตำนานใน chain แว็กอีกหนึ่งเกมนะครับส่วนตัววันนี้นะครับไม่ได้มาพูดถึงในการลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆเรามาดูการอัปเดตกันนะครับสำหรับ Farmingtales นะครับอันนี้ผมปอลอสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะลงทุนก็ลงทุนได้นะครับแต่ ROI เนี่ยให้คิดเป็น1ปีเลยดีกว่า <laughs> นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมนะครับก็นี่คือเป็นหน้าเว็บไซต์นะครับเขาก็ได้เปลี่ยนใหม่มีแข่งรถด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของตัว trailer นะครับ เหมือนว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเขามีแบบว่าอัปเดตในเรื่องของตัวแข่งรถมาด้วยนะครับเกมนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้คือมันจะมีทั้งหมด3เหรียญนะครับแต่จริงๆผมยกให้เป็น2เหรียญละกันนะครับจะเป็นเหรียญเซตแล้วก็ CBIT นะครับก็คือเกมนี้นะครับถ้า เหรียญ CBIT อ่ะมันถูกหรือว่า มันสอดคล้องกับเหรียญเซตอ่ะจะเป็นเกมที่น่าลงทุนหนึ่งเกมเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ ภาพสวยนะครับเป็นเกมจริงๆนะเพื่อนๆแต่ก็เหมือนกับว่า เกมก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแต่ไอ้สองเหรียญนี้มันไม่ค่อยสอดคล้องกันมันเลยทำให้ในการลงทุนเกมนี้มันยังรู้สึกว่าติดลบอยู่นะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับส่วนตัวไอเทมอะไรต่างๆนะครับ ของผมน่าจะ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะสำหรับเกม Farmingtales นะครับตอนแรกผมก็จะมาลงทุนให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละนะครับแต่ผมมองว่าระยะการคืนทุนหรือว่าการคุ้มทุนเนี่ยคือ มันยากมากนะครับแล้วก็ราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ 0.01 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอย่อลงมาหน่อยละกันเนาะเนี่ยนะครับ 0.01 นะครับถ้าตีเป็นดอลลาร์เพื่อนๆดูดิ นะครับเนี่ยตีเป็นเงินบาทเลยก็ได้เนี่ย 0.024 บาทนะครับไปฟาร์ม M ขายดีกว่านะครับไปฟาร์ม M Ragnarok ขายดีกว่านะครับถ้ารายได้ขนาดนี้นะ ฟาร์ม M ชั่วโมงนึงก็ได้แบบ50 บาท60 บาทอะไรแบบเผลอก็อาจจะเป็น100ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็สำหรับในเรื่องของตัวเหรียญต่างๆของ chain แว็กเนี่ยมันก็มีขึ้นมีขึ้นมีลงแล้วก็ไม่มีขึ้นอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย อันนี้ผมงงมากเลยเขาให้เลือกหมวดเหรอ มีตกปลาด้วยวะ มีฟาร์มด้วยนะครับ แปลกๆฟาร์มเหรอเราลองเลือกฟาร์มแล้วกันเนาะเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับตอนแรกมันคือมันจะเข้ามาได้เลยนะเพื่อนๆหวัดดีหวัดดี login นะครับ นี่มัน login ละ ก็เนี่ยนะครับเราเข้ามาแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ก็เกมนี้นะครับจะใช้อาหาร water แล้วก็ burn นี่ผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะเหมือนเราขี่รถได้นะครับมีรถอยู่ รถมันอยู่ตรงโรงรถไม่ใช่หรอวะเนี่ยเราสามารถขี่ออกไปข้างนอกได้นะครับแต่เขาน่าจะทำเป็น warp แหละ เป็นวาร์ปไปแผนที่อื่นๆนะครับนี่อันนี้คือตัวเกมจริงๆนะ ผมมันก็น่าสนใจดีนะครับอันนี้คือเป็นหมวดของตลาดนะครับเพื่อนๆนี่นะเราสามารถซื้อได้นะครับโดยใช้ในเรื่องของตัวเหรียญเซตนะครับมาซื้อเนี่ยคือ 3,151 เนี่ยนะครับ เราก็ต้องอ้างอิงในเรื่องของตัวราคาตลาดนะครับเพื่อนๆสมมติถ้าเราซื้อเหรียญเซตมาซื้อในเนี้ยมันถูกกว่าเราก็ซื้อเหรียญเซตมาซื้อดีกว่านะครับมันคุ้มกว่านะแต่ส่วนต่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนต่างไม่ค่อยเยอะแต่มันก็เห็นนะมันเห็นแบบเห็นต่างอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราเดินเล่นสักนิดนึงนะครับตอนแรกแผนของผมอ่ะผมก็ตั้งใจว่า ผมจะทำฟาร์มนะครับฟาร์มแพะฟาร์มอะไรเนี่ยแหละนะครับแถวไอ้ตรงเนี้ยนะครับให้เต็มเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้คือเต็มแล้วก็คือจบนะเราก็ต้องไปขยายอีก1 ID นะครับ เนี่ยแต่กว่าจะเต็มเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะลงทุนไปเยอะอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะมาลงอ่ะผมมองว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะครับผมลองคำนวณละ แล้วทีนี้ผู้เล่นใหม่ไม่คุ้มและใครจะแล้วจะมีผู้เล่นใหม่ใช่ไหมนะครับมันก็จะมีแบบว่า คนที่อยู่แบบคนที่มองว่าเป็นเกมอ่ะเพื่อนมันเติมเกมอ่ะมีความสุขเดินเดินฟาร์มเดินอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้คิดมากนะครับในเรื่องของตัวเงินอ่ะเราก็สามารถลงเล่นได้นะครับงบน้อยๆแหละงบน้อยๆแค่100เดียวอะไรอย่างงี้ใช่หรือเปล่า <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนนะก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาลองทำฟาร์มให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ID เก่าของผมมันโดนแฮ็กตั้งแต่ต้นปีไงนะครับมันก็เลยบางอันผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับเพื่อนๆมันหายไปละ ก็ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นต้นปีที่เลวร้ายเราก็อย่าไปสนใจมันนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยคือตัวเกมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูในเรื่องของตัว ROI นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า กดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับ น่าจะมีในเรื่องของตัว tele อยู่นะ Telegram นะครับ ครับเองมาแล้วค่าบอทคุณทีนะอันนี้อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเหมือนมีคนเอา ROI ลงด้วยนะ ROI นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันคือใส่ยังไงอ่ะเพื่อนๆแต่ตรงนี้เรา ถ้าเราทำสำเนามันจะสามารถพิมพ์แก้ไขได้ครับ ก็ไอ้ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัว NFT นะครับเพื่อนๆก็จะมี Common นะครับแกะ Common แกะ Rare นะครับเดี๋ยวเราลองใส่ไป3ตัวแล้วกันเนาะ ไก่เอ้ยมี Legendary ด้วยเหรอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วต้นทุนอาหารนะ เราจะไม่มีเลยเหรอวะเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะคำนวณออกมานะครับว่าเราจะใช้ในเรื่องของตัวเหรียญ CBIT เท่าไหร่เหรียญเซตนะครับในการ staking ด้วยนะเราเอาเหรียญเซตไป staking เพื่อจะเอาCBIT นะครับเพื่อนๆคือเกมนี้มันมีอะไรการคำนวณที่เยอะมากนะครับแล้วก็ พอมันคำนวณเสร็จแล้วนะครับ profit ที่ออกมานะครับก็จะได้อยู่ที่ 5.8 WAX นะครับ 5.8 WAX นะเพื่อนๆนะครับแต่เรายังไม่คำนวณเลยนะว่า ไอเนี้ย ของเราอ่ะ 55.7 เนี่ยไอตัวเนี้ยเราไปซื้อมามันเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของตัวตลาดนะครับ ตอนนี้คือมันก็ขึ้นมาอยู่นะจากที่แบบหล่นลงไปเยอะมันก็น่าสนใจผมมองว่าแบบ สมมติถ้า ในเรื่องของตัวทีมงานมันพัฒนาไปอย่างเงี้ยนะผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ ก็ตัว Epic เลยเนาะ เรา Epic เลยแล้วก็ตั้งโลนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะตัว Epic คือ8ดอลเลยนะครับก็คือ150 WAX นะครับก็เอาง่ายๆอ่ะเราซื้อเราจะเอา5 WAX เนี่ยอันนี้คือที่ผมใส่เข้าไปคือ1 2 3นะครับก็คือทั้งหมด9ตัวนะ9ตัวนะครับ9คูณ เนี่ยนะครับก็ประมาณ81ดอลเลยดูดิ อ่ะคูณ8อ่ะประมาณ72ดอลเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่ะสมมติถ้าเราคิดเป็นแว็กก็ได้นะครับคูณ9ก็คือเราจะใช้แว็กทั้งหมด 1,350 นะครับอาหาร5แล้วกันเนาะ โอ้270 วันเพื่อนๆโอ้ my god นะครับเยอะไหม270 วันนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ <laughs> ก็คือ ใครที่แบบว่าเงินเหลือๆนะครับเงินหลังตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ ลงเล่นๆสนุกๆก็ได้นะครับแต่ถ้าคนบอกว่าจะลงทุนเนี่ย ผมก็ว่ามันยากอยู่นะครับมันก็มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือ เหรียญเซ็ตนะครับราคาขึ้นนะ ก็เหรียญเซ็ตอาจจะกลับไปเนี่ยสมมติถ้าเหรียญเซ็ตมันกลับไป 0.1 อย่างเงี้ยมันก็ จะดีหน่อยนะครับราคามันก็จะตกอยู่ที่2บาทใช่ปะเพราะตอนนี้สมมติถ้าเราคิดเป็นดอลลาร์มันอยู่0. เท่าไหร่นะ 0.02 ใช่ไหมสมมติถ้ามันขึ้นไปอีกปุ๊บมันก็จะเป็น 0.2 อะไรเงี้ยนะครับศูนย์หายไปตัวหนึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดดีนะครับรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นนะแต่ก็ยากนะครับเราก็ต้องดูสภาพคล่องนะครับตัวเกมมันไม่ได้ดึงดูดผู้เล่นใหม่อย่างของผมมันดึงดูดในเรื่องของฐานคนรีวิวนะครับแต่สำหรับคนที่จะลงทุนจริงๆเพื่อนๆก็ลองมองความคุ้มนะความคุ้มดูนะครับให้ตีเป็น300วันไปเลยนะครับประมาณ10เดือนนะครับเพื่อนๆประมาณ10เดือนก็สมมุติถ้าตอนนี้ก็คือนู่นเลยนะครับรีวิวอีกทีนึงก็ สิ้นปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Farmingtales ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าอันนี้คือคอนเทนต์อะไรนะครับแต่ก็คิดออกนะครับมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมสนใจที่สุดในเกม Chainwhack แล้วนะครับแต่ราคาเหรียญมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสนใจนะครับเพราะมันใช้งบถือว่าสูงอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ70-80 ดอลนะครับเกือบ100 ดอลเลยนะเพื่อนๆนะครับเงินอยู่ประมาณสักเงิน 2,000 3,000 เลยนะเพื่อนๆเอาไปกินชาบูหมูกระทะดีกว่านะครับอย่างน้อยเราก็กินได้20 วันเลยนะ อาจจะกินได้แบบโอ้โหหลายวันเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเมนูอะไรได้เยอะแยะนะครับก็ลองดูนะแต่ใครที่แบบมีเงินหลังตู้เย็นอยากลงทุนก็ลองคำนวณดูจากในเรื่องของตัว เนี่ยROI นะครับ เนี่ยก็ลองคำนวณดูว่าเฮ้ยผมแบบโอ้โหอยาก จัดไก่แบบ50ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไก่100 ล้านตัวเนี่ยนะครับก็แบบลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือผมหมายเหตุไปสักนิดนึงนะครับกรณีที่เราขายแว็กต่อขายแว็กทุกวันนะแต่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยเราไม่อยากจะขายนะครับเราอยากจะงอกนะครับสำหรับคนที่อยากจะงอกเพิ่มนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองคำนวณเซตดูเนาะก็มันได้667เซตต่อวันใช่ปะคือ1ตัวมันใช้อยู่ที่ 3,000 เซตอะนะครับคือเพื่อนๆได้เซตมาปุ๊บเพื่อนก็ไปซื้อไก่นะครับคือมันซื้อไก่เสร็จนะครับมันต้องมีเล้าด้วยนะ ผมลืมคำนวณไป ผมลืมคำนวณในเรื่องของตัว ที่อยู่ตัวเล้ามันด้วย <laughs> โอ้ นะครับ ROI น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะตัวเล้าก็ถือว่าแพงพอสมควร นะก็เนี่ยนะครับ building ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด building ต้องเป็น epic เนี่ยนะครับโอ้โห16 ดอลมาใส่ได้กี่ตัวโอ้ยใส่ได้3ตัวด้วยโอ้ my god นะครับ น่าจะใช่3ตัวเราก็ต้องซื้ออันนี้ทั้งหมด เท่าไหร่นะ10หรอ เอ้ยจริงๆเราไม่ต้องไปใช้ Epic ก็ได้ครับ Epic มันแค่ประหยัดในเรื่องของตัวพื้นที่เพื่อนๆเราไปใช้ตัว Common ก็ได้นะครับอันนี้คือผมเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบราคานะครับก็ประมาณ36 36คูณ9นะครับ อันนี้คือเรา150ใช่ปะแล้วก็36คูณ9 9ก็คือ300 324บวก325ไปเลย ก็อยู่ที่ 1,000 นะครับแล้วก็หาร5ปัดไหม ให้ผมปัดแล้วกันเนาะมันจะได้ดูไม่น่าเกลียดหาร6แล้วกันนะครับก็279 280 วันนะครับ หนักจริงๆนะครับยังไม่รวมกับแต่จริงๆไอ้เว็บนี้มันคำนวณให้แล้วเนาะมันคำนวณด้วยไอ้ค่าอาหารกับค่าน้ำค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละ ก็ลองดูนะครับแต่ก็เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเห็นผมรีวิวนะครับเดี๋ยวมันจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับแต่ผมน่าจะไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้แหละก็ค่อยค่อยเพิ่มไปแล้วกันนะครับอาจจะไปเริ่มที่3ตัวก่อนนะครับหรือเราจะ เริ่มแบบว่าตามเนี้ยนะครับเนี่ยอย่างไอตัวของ common เนี่ยมันใส่ได้2ตัวผมอาจจะเริ่ม2ตัวให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะครับแต่เรื่องของตัวการคำนวณอะไรต่างๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะลองใส่กันดูนะครับแต่อย่าลืมนะครับในเรื่องของการคืนทุนนะครับการลงทุนทุกอย่างเราต้องคืนทุนนะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอะไรนะคือไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะครับแบบอยากลองสนุกสนุกดูก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆละกันโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า